เจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮตักดินลงหลุมต่อเนื่องทั้งวันค่ะขณะเดียวกันก็ได้ใช้รถแทรกเตอร์ไถเกลี่ยหน้าดินเพื่อที่จะปรับระดับไปพร้อมๆกันด้วยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็สามารถถมทรายเพิ่มระดับความสูงขึ้นมาได้อีกประมาณ2 เมตร 650 เซนติเมตรค่ะ และรถบรรทุกทรายก็ยังทยอยลำเลียงทรายเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถเดินงานถมทรายได้อย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่คาดว่าจะเพิ่มระดับความสูงให้ได้ตามแผนงานที่กำหนดภายใน 1-2 วันนี้ เมื่องานถมทรายสร้างพื้นผิวเสร็จสิ้นนะคะก็จะเริ่มงานซ่อมระบบสาธารณูปโภคเช่นระบบท่อน้ำประปาท่อระบายน้ำและระบบไฟฟ้าซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนการทำงานอีกครั้งเมื่องานสาธารณูปโภคจบลงก็จะเริ่มงานเทพื้นถนนค่ะ นายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าพร้อมกับนายกาจผชน
ผมไม่ต้องเกานะครับ
อุดมธรรมภักดี
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มให้พวก
ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยพร้อมกับยืนยันว่าผลการตรวจสอบเสถียรภาพของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ขณะนี้ไม่พบการทรุดตัวเพิ่มและก็ยังมีความปลอดภัยตามมาตรฐานค่ะ
เครื่องจักรของเขาไอ้ชุดที่ตึก หรือที่ตึกสตมนะครับมันที่ตึกครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ คือ
ก็เรารฟมกับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งที่ปรึกษาผู้งานเราเนี่ยก็ไปสแกนทั้งหมดนะครับก็มีการ recheck ทั้ง ตัวแบบนะครับเรื่องขั้นตอนการก่อสร้างแล้วก็นี่หน้างานด้วย ก็ยังยืนยันว่า ในการทำงานการควบคุมงานการกำกับงานเนี่ยยังเป็นไปตาม มาตรฐานการทำงานอยู่ครับ ก็อยากให้เกิดความมั่นใจครับ ว่า ยังจะอยู่ในมาตรฐานการทำงานก็ยังมีความปลอดภัยครับ
ส่วนงานรื้ออาคารสน.สามเสนในระยะนี้จะไม่มีการรื้อถอนโครงสร้างเพิ่มเติมนะคะ โดยตามกำหนดจะเข้ารื้อถอนโครงสร้างทั้งหมดในวันที่ 22 ตุลาคม ซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาในการรื้อถอนอาคาร 4-5 วัน จากนั้นก็จะมีการทยอยขนย้ายชิ้นส่วนออกจากพื้นที่ทั้งหมด เพื่อเตรียมการคืนเส้นทางการจราจรในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ